ตัวตัว L ก็ได้ นะหมุนเลย อ่าโดยไม่ต้องไปยุ่งฝั่งนี้ฝั่งนี้ก็จะหมุนตาม ลองกลับกัน
คือให้มัน
แต่ถ้าอย่างนี้ปุ๊บมันจะติดไง
มันไป
แต่ว่ามันเกะกะปั๊บเราใช้งาน
ใช่กำลังจะบอกว่า
อืม
เออนั่นแหละ
ฝั่งนี้มันไม่มีอะไรไงท่านก็มาหมุนฝั่งนี้ซะ
ใช่ไหม
ไปเก็บตลับลูกปืนเขามาใส่
ถ้าสาธิตแล้วมันมันได้ผลไปใช้จริงมันจะโอเคนะแต่นี่คือเราเราไม่เห็นนะเราไม่เห็น
อืม
อ่าผลที่ไม่เออใช่ แต่เดี๋ยวถ้ามีการปรับปรุงอะเนาะ ที่เหมือนที่อาจารย์เขาแนะนำไปแล้วลองลอง
ทำไมหน้ากากไม่เหมือนกัน หน้ากากไม่เข้ากันเลย
อืม
อ่า
ขอขออนุญาตสอบถามทางอาจารย์ครับว่า ในในกรณีที่เราเราหมุนแล้ว ให้มันหมุนย้อนกลับ มันจะต้องใช้กลไกเหมือน
จะหมุนย้อนกลับ
ที่แรกที่แรกผมคิดอยู่ครับว่าถ้าเราหมุนกลไกเหมือนตลับ ดึงไปแล้วก็ให้มันหยุด
ให้มันดึงกลับ
ครับแต่ว่าตอนนี้คือ
ท่านต้องมีสปริงไง
มันไม่ smooth
อ่าท่านต้องมีสปริง
เพราะว่า ครับ
แล้วก็การที่จะให้มัน smooth ท่านต้องใส่ตลับลูกปืนเข้าไปก่อน ตลับลูกปืนเข้าไป
เพิ่มจุดหมุนให้มันง่ายง่ายขึ้น
ใช่ ใช่ ถ้าจะให้มันม้วนโลม้วนอัตโนมัติใช่ไหม การม้วนอัตโนมัติท่านต้องมีสปริงที่มันสามารถที่จะ ดึงยาวไอ้ตัวนี้ได้ นะแรงที่มัน
ดึงแล้วหมุนกลับอ่ะ
แรงที่มัน หมุนกลับมันก็ต้องมีด้วยเพราะว่าไอ้ตัวนี้เวลามัน มันก็หนักพอสมควรนะอ่า มันก็หมุนกลับได้ด้วย
พี่ก็งงอยู่ดูชื่อเรื่องแล้วก็มา
งั้นเราเราขายใช่ไหมเราขายเฉพาะปลั๊กโล
อืม เนาะ
อ่า ชื่อของเราคือปลั๊กโลจากขยะ หรือว่าของเหลือใช้อะไรก็ได้
ถามว่าไอเดีย ไอเดียได้ไหมมันมันได้แต่ว่า
อืม
จากที่ตรงเนี้ยมันยังไม่เห็นผลในเรื่องของการ การทดทดลองงานนะเนาะประสิทธิภาพตรงนี้ มันหนักไปอ่ะ
เพราะนี่มันสีกับสีกับนั่นอย่างเดียว
อืม
แล้วทีนี้สีปุ๊บเนี่ยมันอยู่ที่สายไฟใช่ไหมอ้าวมัน มันฝืดตรงนี้ ใช่ไหมล่ะแต่ถ้า ทำ เป็นตัว L มาก็หมุนแค่นี้แหละแต่ทำไว้ฝั่งนี้ก็แล้วกัน นะฮะ ซื้อมานี้ใช่ไหม มันก็จับหมุนอย่างเงี้ย นะทำมาเป็นตัว L หรือเอาบันไดจักรยานก็ได้ว่า
ครับ
บันไดจักรยานนะเออ เอามาใส่เลย D I Y ให้มันใส่ แล้วก็จับเอาไอ้แป้นเหยียบออกซะมีแต่ตัวตลับลูกปืนแกนแล้วก็หมุน อ่า ถ้าท่านจะ D I Y โดยเอาวัสดุเหลือใช้ ใช่ไหมมีของที่ D I Y เยอะ ขอตามร้านซ่อมรถเยอะๆเลย
เข้าใจว่าเปิดสวิตช์ตรงนี้ปั๊บเครื่องมันหมุนเลยเข้าใจอย่างนี้นะ
อ๋อ
ตัวอาจารย์เข้าใจที่ว่ากดสวิตช์ปั๊บมันเก็บมันหมุนเลยอย่างเงี้ย หมุนอัตโนมัติแต่นี่เราต้องใช้แรงมือจากเราอีกทีหนึ่ง
ใช่ครับ
อืม
คือถ้าอัตโนมัติต้องใส่มอเตอร์เข้าไปต้องมีพลังงาน
มอเตอร์ ต้องมีพลังงาน
เห็นไหมล่ะ
แต่ถ้าหากว่าไอเดียนี้
ต้องใช้เซ็นเซอร์
ก็โอเค
อืม ไปเสริมแต่ละลูกปืนซะ ทำมือหมุนซะ
ไม่ได้ไปนะ
ครับผม
ตัวนี้ก็ตัวนี้ไปยึดอะไร อ๋อให้มันแข็งแรงเหรอ
ตัวยึดเพื่อไม่ให้แกนมันเคลื่อนครับ
แกนมันเคลื่อนทำไมอ่ะ
เพื่อป้องกันให้แกนมันเคลื่อน
เพราะว่าตัวนี้กับตัวแกนมันจะไปด้วยกัน